สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นหนังสือหวยธงชัยมาให้ท่านผู้ชม ได้ชมกันนะคะ เลขเด่นจากหนังสือหวยธงชัยงวดนี้เด่นสาม หกเจ็ดนะคะ สามหกเจ็ด หนังสือหวยธงชัยเลขหน้าปกงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ แต่ว่างวดนี้แอดคิดว่าคงจะเข้า ตรงนี้นะคะ เรามาดูตัวเลขข้างในเลยจ้า เลขเด่นจากหนังสือธงชัยนะคะ งวดนี้เลขท้ายสองตัว ของวันที่สองพฤษภาคม เลขท้ายสองตัว แอดก็ ชอบสองตัวนี้นะคะ ก็คือเลขศูนย์เลขเจ็ดนะคะ อาจารย์เอียดห้วยยอดให้มาศูนย์ กับเก้านะคะ แต่ว่า แอดคิดว่า ถ้าศูนย์เข้านี่ก็จะเป็นศูนย์เจ็ดนะคะ ถ้าเก้าเข้าก็จะเป็นเก้าห้า นี่คือเลขเด่นของหนังสือหวยธงชัย อาจารย์สงขลาให้มาสาม หกเจ็ด ส่วนเลขท้ายหาดใหญ่ก็ให้มา ศูนย์สองหก สูตรสำเร็จนะคะ ให้มาเด่น หนึ่งหกเก้า สูตรสำเร็จ ข้อมูลรางวัลที่หนึ่ง เต็งหกนะคะ เต็งหก เอาตัวไหนเนาะ เต็งหก มาดูหยิบเงิน เลขแปดห้านี้ของหยิบเงินนี้ตรงกับหลายสำนักเนาะ ถ้าจะเข้าเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือศูนย์แปด แปดห้านี้มาบน งวดนี้แปดบนแปดล่างเนาะ งวดนี้แปดบนแปดล่างนะคะ แปดบนแปดล่างจากหนังสือ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ หยิบหัวล่าง ก็ยังมาศูนย์แปดอยู่นะคะ แต่ว่าสองห้านี้มาหลายสำนักเนาะ แปดศูนย์นะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด เป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนบน สองแปดนะคะ ส่วนบนสองแปด หยิบหัวล่างเด่นศูนย์ แล้วก็แปด ดับสาม เลขดับงวดที่แล้วดับไม่ขาดนะคะ นี่คือเลขดับของหนังสือหวยธงชัย เลขงวดนี้หนังสือ ธงชัยนะคะ มาสวยมากเลย เป็นเลขที่แอดคิดว่าเข้านะคะ ศูนย์มาล่าง สองมาบน อาจจะเป็น นี่ค่ะศูนย์แปดนะคะ สองแปด แต่ว่าเลขที่เด่นมากที่สุดก็คือเลขสองสามเนาะ ถ้าจะให้แอดชอบแอดชอบแปดนะคะแปด แล้วก็สอง นะคะ ชอบสองแปด บางสำนักมาสองห้านะคะ นี่ไง สองแปดจริงๆนะคะ ถ้าไม่ใช่สองแปดก็เป็นสองสามนะคะ อาสอ แปะกงนะคะแปะกง นี่ ถ้ามาสองนะคะ ถ้ามาห้าก็เป็นห้าเจ็ดนะคะ ถ้ามาสองก็ห้าสอง ถ้าเลขเด่นสองนี้มาหลายสำนักเนาะ ฟันธง แปะกง หนึ่งสี่ห้า เด่นหนึ่ง แต่ว่าแอดชอบ ตัวเลขที่ติดสองนะคะ ติดห้า เลขห้าศูนย์จะมาหรือไม่ นี่เลขติดสองมาหลายสำนักนะคะ ติดสองมาหลายสำนัก โดยเฉพาะสองห้านะคะเดี๋ยวแอดจะเอาให้ดูเลข ที่มาสองนะคะ รวยระเบิดมาสอง สองบนห้าล่าง ยอดภูดะมาสองบน ห้าล่าง ห้าบน นะคะ อันนี้คือเลขติดสองที่เอามาให้ชม พระเอกตัวจริงก็ติดสอง อันนี้สองบนห้าล่าง สองมาร้อยเปอร์เซ็นต์ของติ๊กฮีโร่นะคะ ถ้าจะเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเอาสองสาม เอาสองสามนะคะถ้าจะเลือกเอา ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสองบน นะคะสองบน ถ้าสองบนของหนังสือหวยธงชัยก็คือ สามสองนะคะสามสอง ท่านใดที่กดไลค์ แล้วก็รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะ ท่านไม่ชอบ การวิเคราะห์ของหนังสือหวยธงชัยของแอด ท่านก็ผ่านนะคะ งวดนี้ สำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล มาศูนย์เจ็ดนะคะ ของหนังสือหวยติ๊กฮีโร่ แล้วก็ตรงกับตรงนี้ด้วยศูนย์เจ็ดนะคะ เลขท้ายนะคะ สำหรับบนก็คือสองนะคะ สองอะไรบ้างก็ให้ท่านไปพิจารณาเอา นะคะ แต่ว่าเลขที่แอดชอบของหนังสือหวยธงชัย ก็คือสามสองนะคะ สามสอง ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์ แอดก็ ฝากขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ